สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาสำบายดีพี่น้อง
พ่อโต้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้มาหาพ่อโต้งเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อโต้งเฮียนคนหน่อยเห็นแต่เฮียน
นี่ละ
เออ
เห็นคนน้อยก็ได้คนน้อยกับ
เออ
ไปทำมาอยู่
เห็นแต่ห้อยมือ
เห็นแต่ห้อยมือเดี๋ยวคือสิมาดอก
เห็นแต่ห้อยมือเจ้า
พ่อ ได้หยังมาฝากพ่อโต้งมื้อนี้
ห้อยได้บักอันนั้นตัว
เพราะว่า
ได้บักแนวใบเข่าตัว
FC เพิ่นส่งบักขามหวานกับเครื่องดื่มชูกำลัง มันหลายก็เลยมาแบ่งปันพ่อโต้งเนาะค่ะ มาแบ่งกันกินสู่กันกินมีหยังก็แบ่งกันกินสู่กันกินพี่น้อง นี่ อันนี้เครื่องดื่มชูกำลัง
จักงูจักคือกันละเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับบักขามหวาน
ครับ
ยามบ่มีแนวอยากแนวกินก็สิได้มาหาพ่อโต้งยามเฮามีเฮาก็มาแบ่งปันกันเนาะค่ะ
มาตัวมาตัว
เออ
พ่อมื้อเช้าจะได้หยังบ่พ่อโต้ง
เอาได้อันปลาไปใช้คนโดทงละได้หลายเติบเรื่อยๆไปให้ย่ายซ้ำขี่ข้านไป
เอาไปใส่คอนโดท่งใส่
กระทงนี้เฮานี่ละ
ไปห้างไหน
ใส่รอบเนี่ย เอาก็ไปนี่แม่ไปนี่ก็อยู่ซ้ายมือนี่แม่อยู่โน่นนี่แม่ ฝากกันคู่ตาไปแม่แต่ว่าอยู่ซ้ายมือแม่
คู่ตา
ปลาปืนน่ะนะปลาน่ะนะ
โอ้ยพุ่นข้างทางพุ่น
ข้างทางแม่
หกๆที่จะว่าต้นอีหยังอะนะพ่อใหญ่
ต้นคือต้นผือต้น
ถนนใหญ่น่ะ
โอ้พ่นน่ะไปน้ำทางดำ
นั่นละ ทางดำ
ไปใช้พ่นบ่
แม่น
ได้หลายไปไหนนี่
มือวันใดมันก็ได้หลายหรอกเป็นกะล่างพุ่นแล้วเนาะ
ปลาหยังพ่อ ปลาหยัง
ไปยัง
ปลาคู่แนวบ่ได้เรียกปลาเดือดปลาสลิดปลาคอปลาเข็งมีคู่แนวแล้ว
ที่ เอ
ปลาในหันปลาขาวท่านแล้ว
อ อันนี้ได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งพ่อปนนี่ล่ะ
ไปใส่ไหน
กับกบน้อยสองตัว
หลังบ้านฟ้าใสนี่แหละ
นี่ละอยู่ลงนี่ลงนี่ ลงภาคร้านค้ามานี่แล้วก็ลงนี่เลย
ใส่ แง่มันเขาว่านี่
มาเช้าได้
ได้สองตัว
กบสองตัว
โอ้มือแรงสิไปลองเบิ่งดู
แม่ปีไปใส่พ่อ
ได้สองตัว แม่ปีไปครับอันไม่ยี่หน่อยอยู่ว่าสิไป
บ่
ทำเปียก
มีบักขามเปียกบ่
มีบ่หลายแล้ว
บ่ได้เอาหลายดอกไปใส่ต้มปลานี่
พอได้ไปใส่นี่ไหม
นี่
ข้างบ่อมาหั่นบ่
บักขามดิบก็มี
เอาอันนี้ไม่ยังเถอะ
บักขามดิบก็มีแล้ววะ
ฮะ
บักขามดิบก็มี
นั่นละเอาบักขามดิบมันละ
นี่สมดีปัญญัง
บักขามดิบมันละมันคักไร
เนี่ย นี่เอา ขันมักอยากเอาที่
บักขามดิบนี่ละ
กินข้าวง่ายละบ่
กินแล้ว
โอ้ยสมความคิดความปรารถนาท่านเนาะ
เอาไปเบิดเลย
ฮะ
เอาไปเบิดรถ
พ่อ
ทั้งสัน
นี่ไงงามบ่
โอ้ปลาร้าโตบ่นี่
แมน
ประเทศปลาร้าโตพี่น้อง
นี่สิเอาไปส่งกัน
เอามาตำ
FC เพิ่น
โอ้ย
เพิ่นส่งของมาเลยว่าเพิ่นอยากได้ปลาแดกแล้วก็ได้หนูย่างหนูอบหนูไปนำ
เอา
แต่เหิงน่ะนี่เฮ็ดไปเหิงนี่
อันนี้ได้ประมาณอยู่9 เดือนแล้ว9
จักเดือน
เดือน10 เดือนนี่ล่ะ
โอ้บ่ทันพอปี
บ่ พอดีบองพอดีกินแซ่บ
เอาโอ้เพิ่นจะไปบองบ่เอาเคอรี่เขาสิบ่เหม็นบ่
บ่ครับหักใส่ถุงยางแน่นติ๊กเลย
เออ
สอหลายสั่น
กินออกบ่ได้
แม่น เพราะว่า
เออ
เอาส่งมาหลายเที่ยวแล้ว
ในบักขาม
มาถามว่านะ
สิไป
ใสใส
ใส่ลาบปลา
บ่ได้มากันหากันบ่กี่มื้อคือว่ามีโรงสอกโรงสีใสใส
โอ้ โอ้เนี่ย ซื้อลงสีหน่อยมาเนี่ย
ไปสิพาไปเบิ่งโรงสีหน่อยเพิ่นอ้าวหยุดก็บ่บอกกัน
หัวซักหัวขวม มันสีขี้เกียจได้บ่เนาะ
บ่ยโรงสีสีเขาไปสีขี้เกียจจั่งใด
ได้ บดได้บดขี้เกียจเนี่ย
เนาะ
โรงสีหน่อยเพิ่นพี่น้อง
เอามุนมันได้ก็ได้นี่
เออ
ได้
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้มาหากันบ่กี่มื้อ
เออสิมาบดพี่หรอกสิมาบดขี้เกียจพี่หรอกเฮ็ดบ่เฮ็ดบังไฟ
บดได้
มันบ่แม่นเด้มันสิคนละตะแกรงเด้พอ
โอ้โทษโทษ บ่
บดไปคือห้ำนี่แล้วนี่แล้วลงนี่แล้ว
ลองไปพอลองไป
บ่แล้วมาไหมแม่
บ่เข้าแม่ลองสีไป
สีแล้วครับงามดีอยู่ อันนี้ก็สีบดเป็นห้ำแกบเอา
เท่าไหร่ล่ะนี่จักบาทล่ะนี่
11,000ครับ
ฮะ
11,000
คือเฮา
11,000
สีกินแต่ภายในครอบครัวเฮา
ครับ
เออมันเป็น
ครอบครัว
เออ
โรงสีน้อย
สีได้เขียวละ สีกระสอบปุ๋ยสีหลายว่าได้ยันได้ห้อน
เออ
เออ
ได้ขี้ห้อน
โอ้เขาท่าเว้ยโอ้โทษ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  โทษโทษ
เดี๋ยวไว้นี่ละกับโฮมขอกหัวนี่ พ่อได้ห้ำให้ไก่
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ลงสีใหม่ก็เลยมาชมโรงสีใหม่เพิ่น
นี่ละพ่อซื้ออยู่ พ่อเห็นนั่นอยู่ดอก
11,000
เห็นจี้เจ้าของนี่ละ
ก็ดีเลยล่ะ
จักจังได เขา ได้เต็มเรากับ มุมปีคือเขาบ่ได้เต็มเรากับมุมปีคือเขาจะเป็นสีแบบใด
<laughs> ก็เลยลองเบิ่งว่ะ
เลยลองเบิ่งมันจะเป็นยังไงแต่นี่
เพราะว่าเฮามีของเฮาเองนี่พอเฮาก็สิได้ห้ำเด้
แม่น
เจียเป็ดเจียไก่เฮา
เจียเป็ดเจียไก่ซั่นนี่
เออเข้าไปก็ได้เกียไก่ห้ำเฮาก็ได้เกียเป็ด
งัว ครับ แต่เรา
เอาแผนกอ้วนๆหน้าด่างนี่ก็ เต็มจออาญะอยู่
นี่เขาเก้าดอกเขาทับปีกายปีก้อนสีเหลืองๆสว่าง
ที่
สีใส่เหล่าโทษกินซะดอก
เออ
กินไปก่อเขาง่ายอ่ะ
กินแล้วครับแม่
ได้หยังกิน
เอ้า กับปลาแห้งแล้วปิ้งปลาแห้งกับแก้วบองครับ
เออ
ผมย่างอันหนู
ดีเลยล่ะ
ดีอยู่ใครอยู่
ดีเลยล่ะ
แต่ละมื้อคือสิบ่ได้ใช้เงินดอกคือ
เออว่าได้ใส่สตีเบิดแต่ว่าแนวในประกันแนะนำแนวไฟแนวเป็นซะเดียว
ก็ธรรมดาล่ะของหมู่นั้นเว้าเรื่องแนวอยู่แนวกินบ่ได้ซื้อดอกคือ
เนาะ โอ้กะใครอยู่แนวกิน ก็กินแนวหาได้กันเปิดแนวก็ได้ซื้ออยู่คือกันล่ะแม่
<laughs> อันนี้ก็ กำลังว่าสิลาบปลาข้างหม้อไว้หั่นต้มน้ำไว้หั่นก็เลยว่าโอ้ยได้ยินข่าวว่า
ได้ปลายังหลับ
ไปบ้านปุกลุกเมื่อวานเด้
ไปลงสาพระยายอุด
เออ
วัดปุกลุก เพิ่นบอกไปเพิ่นสิ เพิ่นว่าน้ำบกแล้วมาเอาปลาไปกินได้ว่าหั่นโอ้ เอาดังไป เอาดังบ่มีโลงน่ะไป
เออ
อีปุกก็ยกสะดุ้ง เทิงแห
จักเส้น จักเส้น
ดังหาเส้นหา
โอ้ได้ปลาขาว
ปลายี่สบ
โอ้ เฮานี่ล่ะ
ปลาอีตัวปลานวลจันทร์หน่อย
เออปลานวลจันทร์น้อยก็จักโตสองโตนี่ล่ะ
ซ้ำสากซ้ำนี่
หมู่นั้นมีแต่ปลากระเพียนปลานิ่น
เจ้ เอาอีกบ่สนองนี่อยู่ที่หาตัวอยู่หันปลานวลจันทร์
อีหยัง
แกเก็ดอย่างดี
อีหยัง
ปลานวลจันทร์
บ่
เจ้
อยู่หันก็ลาบกินบ่เบิดพู้นพ่อ
เจ้ขันลาบกินว่าเบิดขันยันบ่อิ่มหั่นน่ะ
โอ้อิ่ม
บุละจักหน่อยว่าสิลงกลางดัง ปิ้งกินกับตำหุ่งอยู่
อยู่ไสดังกลางไส
กลางสาเจ้าของนี่ล่ะ มันแดดแก่จังหน่อยก่อน
โอ้
กลางปิ้ง กับตำบักหุ่งสู้พอนี้บุตรกินได้วะนี่ก้อยกินทำบุ
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เริ่มมาแล้วเนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่นบ่บุตรมาก่อนหมู่สอดก่อนหมู่
พู้นอาจารย์บูดก็นอนอยู่พู้นพี่น้อง
แล้วนอนซะ
มาแต่มื้อใด
หัวก็มาฮอดเดี๋ยวนี้แล้ว
ตะบูด
แม่น
เพราะว่าอันอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็สิมากินข้าวนำพ่อโต้งนี่
แม่นมานี่ละมาหลายๆแล้วมื้อวันหนึ่งมื้อหนึงก็เอารถฝากไว้ตั้งแต่
มาอยู่มากิน
เปิดงาน หัวก็มาเอามื้อคืนนี่ แม่งว่ามันลืมแล้วซะเนาะว่าสิขี่ก็บ่กล้าขี่ซะเนาะฟังบ่ขี่รถเนาะว่า
รถหยังล่ะพ่อ
มอเตอร์ไซค์
เออ
ฝากได้จักผู้ใดสิมาแน่ดอกมื้อแลงบึมบัมบัมเนาะบ่ใช่บ่
เพราะว่าเพิ่นสิมาเตรียมความพร้อม
แม่นเตรียมความพร้อม
ไลฟ์สด
ซ้อมก่อนบ่คือว่า
จ้ะ
ผมเบิ่งอยู่ในคลิปคือยังหลายคณะแท้มื้อแลง
ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ
ฮะ
มื้อแลงหรือมื้ออื่น
มื้ออื่นค่ะมื้ออื่น
มื้อแลงมื้อนี้ซ้อมเตรียมตัว
มื้อนี้ซ้อม
เจ้
สแตนบาย
มื้อนี้วันที่27เนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อ 28เออแม่นล่ะในคลิป
ก็สิซ้อมตลก เขาสิลุกมาง่ายบ่ตลกก็ได้
ว้ายลูกตัว บ่ลุกจังได๋ เฟียดไปแล้วก็สิฟุ้งลงนิ่งๆมาตัวแต่นี่ก็ยังมา
มื้อนี้เพิ่นก็สิปรึกษาหารือกันว่าสิเฮ็ดแบบใดเล่นแบบใด
จัง
จัด
สั่นตัวเนาะ
แม่น
เอาหมอลำก่อนมื้อนั้นคือม่วนแท้มียิงบ้านไหนก่อที่ลำกับเข็มมื้อนั้นน่ะ
โอ
อ๋อ้น้องนุ่น
มาจากอำนาจเจริญพุ่น
ที่ ว่าลำม่วนวะ เบิ่งอยู่จะว่าสอดแจ้ง
เออ สาวหยังเกาะ
น้องนุ่นธิดาพรสายรัก
น้อง
น้องนุ่นหยังเกาะ
ที่
น้องนุ่นธิดาพรสายรักว่ะ
เออนั่นม่วน
ธิดาพรน้องนุ่นธิดาพร
แม่นบ่ฮะ แม่นบ่
แม่น
จักจำถูกจำผิดดอกพี่น้อง
ผู้งามๆซะเหรอแม่ฟ้า
ถ้าจำผิดก็ขอโทษเด้อขออภัยเด้อพี่น้อง แม่หนุ่ยก็จำบ่อันนี้ปานใด
ฟ้อนก็ดีเสียงก็ดี โอ้ย
เฮ็ดก็ดีเล่นดีตัว
แม่
เล่นดีอยู่
อ้าวพระเอกเข้มแล้วก็พระเอกหมอลำซิ่งเก่าเนาะค่ะ
ปอมเอาไปไหม
อิหยังอีกไปเห็นหยังอีก
ปอมด่าง
นี่แหล้วเฮียนคนน้อยเห็นแต่เฮียนเพิ่นน่ะจักเพิ่นอยู่ไสบ่บัดนี้
เดี๋ยวก็มาหรอก
เด้
ห้องยังออกมา
สงสัยมันในห้องกัน นี่หยังบู ห้องพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมว่า
โอ้ดีเว้ย
นี่แหละมันจังกันเป็นป้อมมันยังบ่ของดัง
บ่มีหยังดอกพี่น้องมีแนวอยู่แนวกินก็เลยว่าออกไปฝากพ่อโต้งก่อนนะ พอได้พึ่งพาอาศัยกันเพิ่นมีเพิ่นก็ให้เฮากินเฮามีเฮาก็แบ่งปันเพิ่นกินพี่น้อง
เมียน
ว่าได้กินนำกันได้กินแย่อยู่กินน้ำเพิ่นแย่อยู่
เออ ดีคักพ่อโต้งกับแม่ปีนี่ดีคัก
ว่าเลี้ยงคนได้เบิดขนาดเนาะ
เล้าข้าวเล้าข้าวเล้าข้าวก็อยู่นี่ล่ะ
เออสิดีบ่ดีแล้วเนาะ โอ้เขาโอ้น้ำก็อยู่นี่เนาะ
อู่ข้าวอู่น้ำ
เออ
ถ้าทางพู้นก็เปรียบใส่พ่อใหญ่อูฐล่ะเนาะ ถ้าไปทางร้อยเอ็ดเนาะ
ใช่
<laughs>
ว่าอยู่คือกันน่ะ
เออพ่อใหญ่อูฐก็คือกันย้านแต่เราบ่ได้อยากได้กินอยู่ทางนี้ก็แม่ปีพ่อโต้ง
เมียนให้มากก็ให้มาบ่รถมา
เออ เออ
โทรมาดูมันกินมาเป็นหยัง
บ่ให้อึดให้อยากเลาบ่มีเลาก็หา
มาแล้วก็ซื้อ
มีหยังเลาก็ส่งก็
อันนี้ลงสีหน่อยเพิ่นพี่น้องลง
ใครอยู่เด้เนาะ
ลงสิ
สีครอบครัว
ลงสีครอบครัวสีภายในครอบครัว
เนี่ยยายแหลมก็สิเดี๋ยวพิจารณาเบิ่งก่อน
เออ
อัน ผู้หนึ่งตักผู้หนึ่งขี่อยู่ทางนี้ ต้องตักเด้อเราก็ตักมาต้อง
ติ
กับผู้เดียวก็ได้อยู่ทาง
โอ้
อยากให้เฮ็ดนำกันน่ะนะ
ผู้หนึ่งตักผู้หนึ่งสี
เพราะว่าผู้หนึ่งเดินนั่งอยู่นี่ห้ามีกากก็หยิบออกหยิบออกนะมันมาบ่เร็วดิ ไปเรื่อยๆ
มันคอยเนาะ
ครับ ทำแห้งมันนั่นล่ะ
เออ
เออ
ดีอยู่จังบ่มันจังได้ เบิดทุกเม็ดห้ำแจบก็ได้ก็
เออเฮาบ่ได้ถิ้มเนาะ
บ่ได้ถิ่ม บดเลยบดเป็นห้ำให้งัวกิน
อือ
ผสมเข้าไปน้ำเนี่ยก็จะ
ตะแกรงที่ไปได้ตะแกรง
ที่อยู่เด้ ห้ำอ่อนดีจัดเด้อนี่
มันสิแม่นอยู่หรอก
ขันบด พอท่านบดเบิ่งก็ว่า
คันมันสีขี้เกียจก็เอาตะแกรงใหม่
นี่เด้นี่แหละ
ตะแกรงห้างกว่านี้
บดเลยแล้ว
ฮะ
บดละเอียดเลยแล้ว
หมดละเอียดมันก็แห้งโพด
กี่
เอาบ่อยู่แล้ว
กี่
เออ เอาจัก เบอร์ตะแกรงเบอร์8เบอร์9นี่นะ
ใช่ที
เก็บเนาะที่ก็ทวิงยักหน่อย
เออ
ตะแกรงน่ะ แก้วเลย
เดี๋ยวเลยสิ มันสิพ่อได้อยู่บ่
เป็นในเฮา ไฟเฮาสิมอดสิบ่ได้
เอาสำหรับพ่อโต้ง
บ่ได้กินง่ายเลยเอา
เอาครับครับครับ
มีแนวอยู่แนวกินก็เลยมา
ขอบคุณหลายๆ
ครับครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากแล้วมาถามข่าวทำข้าวขอบคุณค่ะพ่อโต้งขอบคุณ
ครับผม
สำหรับ มื้อนี้คลิปนี้
คลิปนี้
ที่นี่
ก็ขอ
ไว้ ไว้ส่ำนี้ซะ
อวสานไว้แค่นี้ซะก่อนพี่น้องติดตาม คลิปใหม่ เที่ยวใหม่พี่น้องเที่ยวนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำดีได้
สวัสดีค่ะ